สวัสดีครับ ท่านอาจารย์และก็น้องๆของมหาวิทยาลัย ผมชื่อมงคลตันติสุขุมานจากบริษัทท็อปกันจำกัดนะครับ จะเรียกชื่อเล่นว่าพี่เม้งหรือว่าอาจารย์เม้งก็ได้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะน้องๆ แล้วก็ บอกเล่า ช่องทางหรือโอกาสในการที่จะ สร้างโอกาสในการมีงานทำเพิ่มขึ้นนะครับ กับบริษัทนะครับ อยากจะถามข้อมูลนิดนึงนะครับว่าน้องๆส่วนใหญ่อยู่ชั้นปีไหน น่าจะปี 4ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตที่จะตัดไปที่สไลด์ เพื่อแนะนำบริษัท แล้ววันนี้เรายังจะมี เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการกรอก ใบสมัครด้วยนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องการทำความรู้จักกับ JobTopGun นะครับ UCHRC คืออะไร ทำความรู้จักกับ Super Resume นะครับ แล้วก็ มาเรียนรู้กันว่า HR หรือ Human Resource นะครับ หรือบรรดาผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทต่างๆเนี่ยพิจารณาในการรับคนจากคุณสมบัติใดบ้างนะครับ เรซูเม่แบบไหนที่จะโดนใจ HR แล้วก็โดนเรียกเข้าสัมภาษณ์ได้นะครับ 5 ก็คือเวิร์กช็อป ในการทำเรซูเม่ให้พร้อมเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการทำงานนะครับ แล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือเทคนิคการแต่งกายและสัมภาษณ์งานนะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ JobTopGun ก่อนนะครับ และ UCHRC คืออะไรนะครับ JobTopGun เนี่ยเป็นเว็บไซต์หางานสมัครงาน ซึ่งมีบริษัทชั้นนำมากกว่า 30,000 บริษัท หมุนเวียนมาลงประกาศหาคนผ่าน JobTopGun ในแต่ละวันมีประกาศงานใหม่ๆ นับหมื่นประกาศทีเดียวนะครับ มีตำแหน่งงานใหม่ๆมากมาย เป็นโอกาสในการที่น้องๆจะได้ มีโอกาสที่จะหางานทำและได้งานทำนะครับ ตัวอย่างบริษัท ที่หาคนผ่าน JobTopGun นะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นว่ามีบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำที่ทุกคนจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับ โลโก้หรือสัญลักษณ์ก็จะเป็นที่คุ้นตากันเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ทีนี้ในเว็บนะ JobTopGun เนี่ยเรามีความพิเศษก็คือเรามีส่วนของ UCHRC นะครับ เป็นเว็บไซต์รีวิวบริษัท จากคนที่ทำงานอยู่หรือเคยทำงานในบริษัทนี้จริงๆนะครับ มีรีวิวมากกว่า 1,000 บริษัทชั้นนำ จะบอกเรื่องราวของชีวิตการงานเงินค่าตอบแทนแล้วก็สังคมในที่ทำงานนะครับครบทุกมิติเลยนะครับเพื่อให้ ผู้สมัครงานสามารถที่จะไปอ่านรีวิว ก่อนที่จะตัดสินใจได้อีกด้วยนะครับ น้องๆสามารถเข้าไปดูว่า ผู้ที่เคยทำงานที่นี่หรือกำลังทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยเขารีวิวบริษัทว่ายังไงบ้างนะครับและตัวบริษัทกล่าวถึงตัวบริษัทเองว่าอย่างไรบ้างได้ด้วยนะครับ ที่มีดอกจัน3ดอกจันเนี่ยเขียนว่า Dream Company ก็คือเหมือนกับบริษัทที่ได้รับการรีวิวให้เป็นบริษัทในฝันนะครับ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับ Super Resume นะครับว่า Super Resume ของ JobTopGun เนี่ยคืออะไรนะครับ Super Resume ของ JobTopGun เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะฮะ สำหรับสร้างเรซูเม่ เพื่อส่งสมัครงานที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในประเทศไทยคือกว่า 4.4 ล้านคนนะครับเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดในการนำเสนอตัวเอง โดยได้จดลิขสิทธิ์ที่วอชิงตันดีซี จึงเป็นเรซูเม่เดียวในโลกที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เว็บไซต์บริการเรซูเม่ที่ทำให้น้องๆมีโอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์มากกว่านะและเป็นเรซูเม่ที่วิเคราะห์ตัวตนได้ด้วยว่ามีความสามารถซ่อนเร้นอะไรอยู่ และก็ เหมาะกับงานประเภทไหน ซึ่งทางแพลตฟอร์มจะ แนะนำขึ้นมาเลยครับว่าจากข้อมูลที่น้องกรอกลงไปเนี่ย เหมาะกับงานประเภทไหนบ้างนะครับแล้วยังบอกได้อีกด้วยว่า แต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกพื้นฐานโดดเด่นอะไรบ้างนะครับ แล้ว น้องอาจจะอยากรู้ว่า HR ปกติเนี่ย จะพิจารณาอะไรเราในการรับสมัครงานใช่ไหมครับ เรามาดูกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย HR ก็จะดู 3 เรื่องหลักๆนะครับ นะน้องจำไว้ได้เลยนะครับ อันดับแรกคือ drive อันดับที่ 2 คือ talent อันดับที่ 3 คือ attitude เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า drive คืออะไรนะครับ drive ก็คือแรงขับ แต่ความหมายนี้ก็คือแรงขับสู่ความสำเร็จก็คือ ถ้าในศัพท์อีกความหมายหนึ่งก็คือแรงจูงใจใฝ่สำลิดหรือว่าmotivation หรือแรงกระตุ้นในใจที่ตัวเองอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือในชีวิต คือภาพที่คุณอยากจะเห็นและสิ่งที่คุณอยากทำนะครับ จะเป็นตัวบอกว่า น้องๆเองจะเหมาะสมกับตำแหน่งงานใด แล้วก็สามารถไปได้ไกลเพียงใดในงานนั้นๆนะครับ ลักษณะของ drive ก็อีกความหมายหนึ่งในหน้าที่การงานก็คือ เป้าหมายในการทำงานว่ามีเป้าหมายอะไร มีแรงจูงใจอะไร เช่นบางคนอยากจะก้าวหน้าไปเป็นผู้บริหารระดับสูง บางคนอยากได้ทำงานที่มั่นคง บางคนอยากร่ำรวย บางคนอยากเป็นเจ้าของกิจการในอนาคต บางคนอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญ specialist ในสายงานของตัวเอง บางคนชอบทำงานเป็นทีม อยากมีส่วนสำเร็จในการสร้างทีม ได้ทำงานบริษัท บางคนอยากทำงานบริษัทขนาดย่อมเพื่อที่ได้เรียนรู้งานได้หลากหลาย บางคนอยากจะนำความรู้และทักษะที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ แล้วก็บางคนอยากทำงานเพื่อเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะครับ บางคนอยากจะเป็น ผู้บริหารในองค์กร บางคนอยากจะก้าวหน้าสู่ผู้ชำนาญเฉพาะทางนะครับ บางคนอยากมีชื่อเสียง นับหน้าถือตา แล้วก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางเป็นต้น แต่ละคนก็มักจะมี drive passion หรือว่าแรงจูงใจที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งน้องๆก็ จะต้องแสดงออกให้ฝ่าย HR เขามองออกว่า drive ของน้องเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมการงานที่น้องสมัครได้อย่างไรบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยก็จะต้องการคนที่มีความ ต้องการหรือว่ามี drive ที่สอดคล้องกับตำแหน่งงานที่เปิดรับหรือว่าที่สมัครเข้าไปนะครับ ก็ถ้าหากว่า น้องสามารถที่จะมีแรงจูงใจที่ชัดเจนก็จะทำให้ น้องสามารถที่จะได้โอกาสได้งานมากขึ้น ข้อที่2ก็เรียกว่า talent นะครับ talent เนี่ยก็เปรียบเสมือนความสามารถเฉพาะหรือว่าความสามารถพิเศษที่เหมาะกับงานทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับ ซึ่ง เขาก็จะดูความโดดเด่นในหลายๆด้านนะครับ อาทิเช่นเกรดเฉลี่ย ประวัติการเรียน ความสามารถในด้านและก็กิจกรรม ที่เสริมในระหว่างเรียน หรือว่าทักษะเพิ่มเติมอื่นๆ ประสบการณ์ อาทิเช่นการฝึกงานว่าเคยฝึกงานที่ไหนมาบ้าง แล้วก็งานพาร์ทไทม์สำหรับบางคนทำงานพาร์ทไทม์อะไรไว้บ้าง strength จุดแข็งในตัวเองมีอะไรบ้าง บางคนมีจุดแข็งก็คืออาจจะมีความสามารถในการพูดนะครับ สามารถที่จะ พูดคุยชวนลูกค้าคุยแล้วรู้สึกลูกค้าชอบสนุกสนาน บางคน strength ก็คือกล้าแสดงออกนะครับ บางคนอาจจะมีจุดแข็งก็คือมีความสามารถด้านภาษาคล่องแคล่วเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษภาษาจีนญี่ปุ่นอะไรเป็นต้น หรือบางคนอาจจะมีจุดแข็งเช่นอาจจะ เป็นนักดนตรีหรือนักกีฬาเหล่านี้ก็เป็น talent ที่ประกอบในการพิจารณารับคนเข้าทำงานของ HR อีกข้อหนึ่งก็คือ competency นะครับ หรือ ความสามารถที่แข่งขันได้ที่ได้มาจาก hobby หรืองานอดิเรกนะครับ บางคนเขาอาจจะมีงานอดิเรกที่แตกต่างกัน น้องๆบางคนอาจจะมี งานอดิเรกในการที่ชอบพัฒนาเว็บไซต์ นะครับ ถึงแม้ไม่ได้จบมาสาขานี้ แต่บริษัทเขาอาจจะมองว่าน้องมี hobby เรื่องนี้แล้วอาจจะเป็นประโยชน์กับเรื่องของการตลาดออนไลน์ของบริษัทอะไรนี่คือตัวอย่างว่า มันมี competency ที่มาจากงานอดิเรกของน้องได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็คือ talent นะมาดูทีละข้อนะครับ เรื่องประวัติการศึกษานะครับ ยกตัวอย่างในภาพเนี่ยก็คือประวัติการศึกษาเนี่ยจะเป็นตัว แรกหรือพื้นฐานในการพิจารณาเข้าทำงานขององค์กรต่างๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนเขาก็อยากจะได้คนที่จบตรงกับงานที่เขาจะว่าจ้างหรือใกล้เคียงที่สุด เท่าที่หาได้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าได้เกรดหรือ GPA สูงก็ยิ่งจะได้รับความสนใจมาก แต่สำหรับน้องๆที่เกรดเฉลี่ยหรือ GPA ไม่สูงก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโอกาสได้งานนะครับ เพราะว่าการพิจารณาจากเกรดหรือการศึกษาเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆปัจจัยที่เขาพิจารณาในการคัดเลือกบุคคลนะครับ ข้อที่2ที่พิจารณาคัดเลือกก็คือเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะครับ ซึ่ง อาจจะดูจากงานที่เคยทำในอดีต ตั้งแต่ตำแหน่งปัจจุบันย้อนไปหาอดีตนะครับ เพราะว่า บางคนที่มีประสบการณ์มาเยอะเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าล่าสุดเนี่ยทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ย้อนกลับไปทำอะไรมาบ้าง แต่สำหรับน้องๆที่เพิ่งจบนะครับ ประสบการณ์ทำงานตรงอาจจะยังไม่มี น้องก็อาจจะต้องใส่ในเรื่องของการทำงานพาร์ทไทม์หรือการฝึกงานก็ได้นะครับ ว่า ทำอะไรแล้วก็ได้รับผิดชอบหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็มีความสำเร็จหรือว่าทำอะไรที่น่าภูมิใจให้กับผู้ว่าจ้างบ้าง แล้วก็ตอนที่ทำงานเขาจ่ายค่าตอบแทนไหมอย่างไรก็สามารถใส่เพื่อเล่าสู่กันฟังให้ HR เขารับทราบได้นะครับ ทักษะพิเศษเช่นภาษาและคอมพิวเตอร์ เพราะว่าปัจจุบันเราต้องยอมรับว่า โลกเนี่ยเชื่อมโยงกันหมดนะครับ การสื่อสารก็เชื่อมโยงกันหมด เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยากรู้ว่าน้องมีความสามารถทางด้านภาษา มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะภาษาพื้นฐาน เช่นภาษาอังกฤษนะครับ หรือบางคนอาจจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องของภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ เพราะเดี๋ยวนี้งานสำนักงาน แล้วก็การสื่อสารต่างๆ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์หลักในการติดต่อสื่อสาร ก็อาจจะต้องบอกเรื่องของความสามารถใน2เรื่องหลักนี้ด้วยนะครับ เรื่องถัดมาคือ ทัศนคตินะครับ attitude นะครับ ปัจจุบันเนี่ยฝ่ายบุคคลเขาจะพิจารณารับคนจากทัศนคติโดยนำทัศนคติมาเป็นองค์ประกอบในการคัดเลือกด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย พบว่าหลายกรณีที่อาจจะมีคนที่เรียนเก่งเกรดสูงนะครับ มีทักษะดี แต่ว่าเป็นคนที่คิดลบอยู่ตลอดเวลา คิดลบกับผู้คน คิดลบกับเหตุการณ์ทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมกับผู้อื่นได้ แล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในทีมบ่อยนะครับ ดังนั้นทัศนคติจึงมีผลต่อการพิจารณาคัดเลือกคนเข้าทำงาน ทัศนคติก็จะมีอยู่2รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือทัศนคติเชิงลบ ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า negative attitude นะครับ ทัศนคติเชิงบวกก็คือ positive attitude นะครับ ทุกองค์กรก็ต้องการคนที่มีทัศนคติที่ดีเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตเข้ามาทำงาน เพราะว่าจะเขาพิสูจน์มาแล้ว แล้วก็เชื่อว่าจะสร้างปัญหาให้องค์กรน้อยนะครับ ถ้าได้คนที่มีทัศนคติที่ดี นี่เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าแล้วทัศนคติเชิงลบหรือทัศนคติที่ไม่ดีเนี่ย ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่นมีอีโก้สูง อีโก้ก็คือตัวตนนะครับ ก็คือสนใจแต่ตัวเองนะครับ ความพอใจของตัวเอง ใครขัดใจไม่ได้นะครับ หงุดหงิดง่ายนะครับ ขี้โมโหนะฮะ ก็เป็นลักษณะบุคคลที่อีโก้สูง ใครแสดงความเห็นที่ขัดแย้งกับความเห็นของตัวเอง ก็จะหงุดหงิดไม่พอใจ อันนี้คือลักษณะหนึ่งของคนที่มีอีโก้สูง ซึ่งเป็นทัศนคติเชิงลบ อันที่สองคือไม่เปิดรับคำแนะนำหรือคำสอนจากผู้อื่น นะมักจะสอดคล้องกับคนที่มีอีโก้สูงก็คือ แนะนำไม่ได้สอนไม่ได้ ถ้าถูกแนะนำถูกสอนเป็นมีเคืองขุ่นโกรธหงุดหงิดหรือว่าทะเลาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่3คือคิดแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลัก ก็คือสนใจแต่ว่าตัวเองจะได้อะไร ตัวเองจะได้ประโยชน์อย่างไร ตัวเองแล้วก็ตัวเองโดยที่ไม่ได้ คำนึงถึงทีมงานแล้วก็ภาพรวมขององค์กรเป็นหลักใหญ่นะครับ อันที่4ก็คืออวดความสำเร็จของตัวเองมาก คิดว่าตัวเองอยู่เหนือผู้อื่น แล้วก็ตัวเองเป็นประเภทเก่งเลือกได้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ซะจน มากเกินความพอดีนะครับ ความหมายก็คือว่า เพราะถ้าใครที่มี attitude หรือทัศนคติแบบนี้เนี่ยก็มักจะมีแนวโน้มความโน้มเอียงที่จะขี้คุยหรือว่าดูถูกคนอื่น แล้วก็จะทำให้ ไม่มีความสามารถในการหลอมรวมเข้าทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นได้ ซึ่ง HR ก็จะพิจารณาคัดกรองออกไปสำหรับคนที่มีทัศนคติเชิงลบ ทีนี้เราก็มาดูว่าทัศนคติเชิงบวกคืออะไรนะครับ ทัศนคติเชิงบวกเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีจิตใจดี ยินดีรับฟังความเห็นของคนอื่นด้วยใจจริงไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับไม่หงุดหงิดโมโหเวลาได้รับคำแนะนำกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่กลัวงานหนัก ไม่เกี่ยงงานนะครับ ไม่ใช่คิดว่าเอ้ยไม่ใช่งานในหน้าที่ฉันฉันไม่ทำมาใช้ฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และขณะเดียวกันก็มีบุคลิกที่ถ่อมตัวไม่โอ้อวดจนเกินพอดีจิตใจที่มีความ ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนะครับ ไม่จมอยู่กับความผิดของตัวเองนะฮะพร้อมลุกขึ้นมาสู้ใหม่อยู่เสมอแก้ไขความผิดพลาด มี give and take นะครับก็ไม่ใช่คิดแต่จะ take หรือเอาประโยชน์แต่เพียงฝ่ายเดียวเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆนะครับไม่สร้างปัญหานะครับเป็นคนช่วยแก้ปัญหามากกว่าก่อปัญหา คิดถึงส่วนรวมมากกว่าตัวเองนะครับส่วนรวมต้องมาก่อนนะครับ ไม่จุกจิกนะครับจู้จี้จุกจิกนะแล้วก็ขี้บ่นยุ้มยิ้มเนี่ยมันอาจจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ยาก แล้วก็มี can do attitude ก็คือมีทัศนคติว่า เราทำได้นะฮะไม่ใช่ว่าหัวหน้าหรือเจ้านายใช้งานอะไรก็บอกว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ทดลองทำเราไม่มีทางรู้ว่าทำได้ไม่ได้เราต้องเชื่อก่อนว่าเราทำได้เรียนรู้ได้นะครับ ยินดีช่วยเหลือคนอื่นนะครับนะ ทีนี้ attitude เนี่ย สามารถที่จะสะท้อน ในส่วนที่มาจากการทำงานนอกเวลาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ว่างานพาร์ทไทม์ทำอะไรแสดงความกระตือมันบ่งบอกถึงความกระตือรือร้นที่อยากจะ สร้างงานสร้างอาชีพอยากจะทำงานให้ดีอยากจะก้าวหน้านะครับ แล้วก็งานที่เป็นงานนอกเวลาก็อาจจะให้ประสบการณ์ที่มากกว่าการทำกิจกรรมอย่างเดียวในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแต่กิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะบอกถึงบุคลิกภาพได้นะฮะ ดนตรีกีฬางานอดิเรกนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของทัศนคตินะครับเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่ประกอบเป็นบุคลิกหรือทัศนคติของคนคนนั้น ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ย เรียนดนตรีเป็นนักดนตรีหรือว่าเรียนจนจบ ดนตรีระดับสูงอาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเปียโนกีตาร์ไวโอลินหรืออื่นๆนะครับ HR ก็จะมองว่า น้องๆมีความอดทนเพราะว่าการเรียนดนตรีจนสามารถแข่งขันชนะหรือว่าจบในระดับสูงๆได้เนี่ยจะต้องขยันเรียนสม่ำเสมอแล้วก็ขยันซ้อมสม่ำเสมอมากมันบ่งบอกถึงความมีวินัยในตัวเอง กีฬาก็เช่นกันนะครับบางคนว่ายน้ำตีกอล์ฟนะครับหรือเป็นนักวิ่งมาราธอนกีฬาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการที่จะเล่นให้ได้ดีนั้นเนี่ย ล้วนต้องอาศัยความอดทนในการขยันหมั่นเพียรฝึกซ้อมซึ่ง บุคลิกภาพเหล่านี้มันก็จะ สะท้อนมาในการทำงานเช่นกัน แล้วก็ทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกฝน แล้วก็การทำงานหนักเพื่อผลสำเร็จ แล้วก็น้ำใจนักกีฬาเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะสะท้อนเข้ามาในทัศนคติของคนเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างซึ่งบริษัทเนี่ยมีการทำงานใช้งานวิจัยนะครับ ในการที่จะ บ่งบอกทัศนคติหรือบุคลิกภาพของผู้สมัคร ในระบบได้ เช่นฟุตบอลเนี่ยการวิจัยก็บอกว่าคนที่ชอบเล่นฟุตบอลเนี่ย ก็จะทำงานเป็นระบบทำงานเป็นทีมได้ดี รู้บทบาทหน้าที่ตัวเอง เป็นคนมีวินัยกล้าตัดสินใจวางแผนเป็นอดทนมนุษยสัมพันธ์ดีทะเยอทะยานเป็นต้น คนเล่นเทนนิสก็จะเป็นคนตัดสินใจดีอดทนเยือกเย็นวางแผนเป็น แล้วก็กระตือรือร้นแก้ปัญหาได้ทุกปัญหา มุ่งชัยชนะมีวินัยมีความยืดหยุ่นและปรับตัวเก่งเห็นไหมครับ เพราะว่า บุคลิก ที่จะเล่นกีฬาเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเก่งเนี่ย มันจะต้องฝังอยู่ในตัวคนคนนั้นนะครับ แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาที่การทำงานเช่นกัน งานอดิเรกอื่นเช่นการถ่ายภาพนะบอกได้ว่าเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เพราะถ้าภาพจะออกมาสวยเนี่ยมันต้องมี การมองมุมศิลปะเป็นนะครับ เป็นศิลปินมี ทักษะเรื่องสีสันสุขุมเยือกเย็น เป็นตัวของตัวเองอดทนสร้างสรรค์ สามารถสร้างสรรค์ทุกอย่างได้มีวิสัยทัศน์แล้วก็ใฝ่หาความรู้ใหม่ๆนะครับ เราจะเห็นไหมฮะว่าภาพสวยๆบางภาพเนี่ยช่างภาพต้องนั่งเฝ้านับชั่วโมงกว่าจะได้สักแชะหนึ่งให้ภาพออกมา ในจังหวะที่งดงามเป็นต้นนะครับ คนชอบกีฬาว่ายน้ำ ก็จะมีบุคลิกภาพของความอดทนนะครับ บุคลิกดี เพราะว่าการว่ายน้ำมันออกกำลังกายทั้งตัวนะ แล้วก็มุ่งทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมาย สุขุมเยือกเย็น ยืดหยุ่นปรับตัวเก่งมีวินัย มีพัฒนาการในตัวเองทะเยอทะยานในความสำเร็จไม่ล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้แล้วก็เราจะเห็นว่า เรื่องราวเหล่านี้มันก็จะสรุปออกมาเป็น drive หรือแรงกระตุ้น แรงจูงใจมา talent หรือว่ามีจุดเด่นหรือความสามารถพิเศษนะครับที่โดดเด่น แล้วก็ attitude ก็คือทัศนคติในเชิงบวก แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่า hobby งานอดิเรกหรือดนตรีกีฬาที่สะท้อนออกมา เป็นทัศนคติของคนได้นะครับ แล้วเรซูเม่แบบไหนที่จะถูกใจ HR จนเรียกน้องๆเข้าสัมภาษณ์บ้างนะครับ เอาล่ะมาดูเรซูเม่ปกติที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะประกอบด้วยข้อมูลส่วนตัวประวัติการศึกษาประสบการณ์ทำงานนะครับหลักๆตรงนี้นะ แต่ปัญหาที่ HR ของทุกบริษัทพบก็คือ ต้องใช้เวลาในการอ่านนานเพราะว่า เรซูเม่มีหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ ไม่ได้นำเสนอข้อมูลที่โดดเด่นในด้านคุณสมบัติและก็ทักษะที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ ซึ่งทักษะเหล่านั้นเนี่ยมันจะสะท้อนมาใน อย่างที่บอกก็คืองานอดิเรกแล้วก็กีฬาแล้วก็กิจกรรมและงานเสริมต่างๆเป็นต้นนะครับ แล้ว Super Resume มีความพิเศษยังไงนะครับ Super Resume เนี่ยเป็นเนื่องจากว่ายุคนี้เราก็ใช้ digital resume กันเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วบางครั้งเนี่ย คนสมัครงานก็ไปจ้าง คนที่รับจ้าง เขียนเรซูเม่นะครับ แล้วก็ ทำให้ HR เนี่ยเขาไม่สามารถแยกแยะหรือวิเคราะห์ได้ว่า เรซูเม่นั้นเนี่ยมันคือตัวตนจริงๆของผู้สมัครงานหรือเปล่าเพราะว่าการที่ไปจ้างคนอื่นเขียนเขาก็ย่อมไม่รู้จักตัวตนดีเท่ากับตัวเองแล้วก็อาจจะ เขียนออกมา ดีเกินจริงเป็นต้นนะครับ แล้วขณะเดียวกัน HR เองเขาก็ ถ้าเรซูเม่เหมือนกันเขาก็เปรียบเทียบ จากเรซูเม่ของผู้สมัครที่มีรูปแบบหรือ format คล้ายๆกันก็ไม่มีความโดดเด่นที่แตกต่างอะไร นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น digital resume เนี่ยมันจะลงลึกได้มากกว่าเช่นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันที่เหนือคนอื่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์หรือรูปแบบชีวิตของผู้สมัครได้ นะครับข้อมูลของดิจิทัลสามารถนำไปต่อยอดสู่เรื่องของ AI นะครับ AI ก็คือ Artificial Intelligence นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์ที่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเอามาใช้ในการ คัดเลือกคนเข้าทำงานหรือ Machine Learning นะครับ ก็คือ การเรียนรู้ของเครื่องจักรนะครับหุ่นยนต์เนี่ยในการที่จะคัดแยกให้ออกว่าอันไหนคือ คนที่น่าสนใจนะครับ สุดท้ายก็คือผู้หางานจะมี เรซูเม่ที่เป็น super resume ที่ ส่งสมัครงานได้นะครับทั้งแบบ digital resume แล้วก็เป็นแบบเรซูเม่แบบที่เป็นสามารถ save เป็น PDF ไฟล์นะครับเหมือนเรซูเม่แบบเดิมแต่ว่ามีคุณสมบัติ อื่นๆเช่น competency และ lifestyle มากกว่าก็โดดเด่นกว่านะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจใน Super Resume ก็คือมีเรื่องของ จุดแข็ง มีเรื่องของ hobby ที่บ่งบอกไลฟ์สไตล์แล้วก็ความสามารถพิเศษในด้านที่จะแข่งขันได้นะครับแล้วก็มี lifestyle photo คือรูปถ่าย ที่เขาจะให้ลงไปเพื่อจะบอกว่ากิจกรรมหรือรูปแบบชีวิตของผู้สมัครเป็นยังไงแล้วก็มีข้อมูลครบถ้วน แล้วก็ มีไฮไลท์ความสำเร็จของคุณให้เห็นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ Super Resume นะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูปถ่ายมีการติดเบอร์ติดต่อ แล้วก็มีภาพถ่ายไลฟ์สไตล์ว่าผู้สมัครคนนี้ชอบทำกิจกรรม hobby หรือกิจกรรมยามว่างอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นรายละเอียด เช่นถึงการศึกษาการทำงานนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของที่อยู่เบอร์ติดต่อเป้าหมายในการทำงานนะครับ ประเภทงานที่อยากทำเห็นไหมครับ ซึ่งจะบอกไว้ในเรซูเม่เลย ซึ่ง Super Resume เท่านั้นที่มีนะครับ และยังบอก เรื่องของทักษะต่างๆ แล้วก็ ข้อมูลทางด้านคนที่เกี่ยวข้องในครอบครัวนะครับ Super Resume ยังจะบอกถึงเรื่องของ ลักษณะบุคลิกภาพอุปนิสัยนะครับ เอาไว้ให้ HR ทราบด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าความสามารถด้านดนตรีกีฬาเป็นยังไงงานอดิเรกชอบอะไรเป็นพิเศษบ้าง แล้วก็บุคลิกภาพ มีอะไรบ้างนะครับ เช่นกล้าตัดสินใจทำงานเชิงรุกกระจายความรับผิดชอบได้ดี เป็นนักลงมือปฏิบัติ ขยันอดทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ สิ่งที่น้องๆจะได้จากการทำ Super Resume ก็คือว่า Super Resume เนี่ยจะเป็นเรซูเม่ที่ดีที่สุดในการเพิ่มโอกาสในการถูกเรียกสัมภาษณ์งานมากกว่า เพราะว่าถ้าเรซูเม่ทั่วๆไปมันจะไม่ได้ระบุบุคลิกภาพที่อยู่ด้านใน แล้วก็รายละเอียดที่การศึกษาหรือวุฒิการศึกษาหรือแค่ประสบการณ์ทำงานเนี่ยมันจะไม่ได้บอกไว้แต่ Super Resume จะบอก แล้วก็ Super Resume Analysis ก็จะช่วยวิเคราะห์นะครับ เวลาน้องกรอกข้อมูลเสร็จแล้วมันจะช่วยวิเคราะห์ตัวตนจากปีเกิด แล้วก็วิเคราะห์ความสามารถซ่อนเร้น แล้วก็ แสดงขึ้นมาเลยว่าแนะนำให้ด้วยว่าน้องเหมาะกับงานอะไรนะครับ แล้วถ้าน้องกรอกเนี่ยน้องก็สามารถเลือกงานที่ชอบตามบุคลิกภาพที่ Super Resume วิเคราะห์ให้ ซึ่งดูแล้วก็เป็นไปตาม จริงจากบุคลิกภาพที่เราแล้วก็ข้อมูลที่เรากรอกลงไปนะครับ ส่วน Super Match ก็คืองานที่ HR ต้องการคุณนะครับ โดยระบบจะจับคู่โปรไฟล์คุณที่คุณกรอกเนี่ยจับคู่กับตำแหน่งงาน นะโดยอัตโนมัติแล้วก็ส่ง ถึงคุณเลยนะครับ ในทางอีเมลนะครับ ว่าโอเคมีงานที่ตรงกับที่คุณสมบัติของน้องๆอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาทำ Super Resume กันนะครับว่า Super Resume เนี่ย จะ กรอกกันยังไงนะครับ